ทาโร่กรอบ อันนี้ก็ ปลาแผ่น รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงมิวไหนบอกดิ
รสชาติอร่อยไหมอ่ะ
รสชาติอร่อยไหม
กรอบ
กรอบนะคะ หวาน เค็ม เผ็ด จงออกมา จงออกมา จงออกมาจากในห่อ
ระวังแตกด้วยนะ
ใช่ ตอนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าเดี๋ยวมันแตกเป็นแบบนี้เลยนะ ปลาแผ่นอบกรอบนะคะทุกคน อร่อยมากๆ เอาไปกินเล่นได้เลยนะคะ เด็กก็กินได้นะทาโร่กรอบนะคะ เอาไปเพิ่มพลังงานเลย กัดคำแรกเนี่ย รสชาติหวานก่อน แล้วก็ตามด้วยเค็มหน่อยๆ แล้วก็แทบไม่ไม่เผ็ดเลยอืม
ใช่ว่ากรอบก่อนเหรอ
มันก็กรอบ มันไม่ใช่รสชาติจากกรอบ มันเป็นความรู้สึกกรอบใช่ไหมทุกคน กินให้ดู
กรอบ
กรอบ กรอบจริงจัง
เออ ในเรื่องสามที่เสียงมาปั๊บไม่ได้เรียกว่าห้อง
กรอบแบบนี้เลยนะทุกคน
ไม่ได้ถามว่าชีวาว่า